มา ดูภูนะคะ ภูนี่เท่าหน้าสาวอุดรเลยค่ะ ถึงโทษเบิ่ง มาค่ะมา วันนี้ มากินทุเรียนกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ ทุเรียนสองกล่อง กล่องละ สามร้อยสิบโคนค่ะพี่น้องค่ะ มา ฮ้อนๆแบบนี้ได้ทุเรียนโอ้ยหอม ลูกค้านั่งกินข้าวอยู่ทางนอกนี่นี่แต่ว่าทนความหิวบ่ได้ค่ะ มา ดูภูนะคะ ภูนี่เท่าหน้าสาวอุดรเลยค่ะ ถึงโทษเบิ่ง คุ้มค่าอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะอืม เบิ่ง เบิ่งค่ะ อืม หวาน อืม
อันนั้นดิซอสตัวนั้นเอาบ่ซั่น
You not sure?
เอาจักอัน
เอาวันเดียว
เอา
สุดยอด กินหลายบ่ได้นะคะนี่ เบิ่งเม็ด อืม
ไปหนึ่งมัน
อืม
ปูนไปของ
<laughs> อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ไปให้เขาแบบ
มันมีเบอร์สามสองก็แม่นบ่
เออ
แม่นเบอร์สามห้องคืออยู่ อืม
กินยังไอ้โต
เขาเรียกนะแม่
ไม่อยากกินตอนนี้อ่ะ
กินบ่ครับ
หรอ
มึง ผู้ใหญ่นี่หวานเกินไปพร้อม เบิ่งผู้หน่อยๆสิลองกินผู้นี่เบิ่ง ผู้นี่มันหวานคันหวานหลายๆก็สู้บ่ไหวคือกันเดะพี่น้อง
อยากเอาไว้หา
แซ่บบ่พู้นแซ่บแซ่บคักโพดลูกหลาแต่ว่ามันหวาน อืม
เอาไปให้คนแรกโต มันแล้ว
อันนี้มันจืดโพด สมสิว่าเขาเฮ็ดให้มา มาคู่กันเนาะจืดกับหวาน
เยี่ยม
อื กินทุเรียนนะมักบีไหมพี่น้อง หลายๆคนถ้าติดตามแอนมาจะรู้นะคะว่าแอนกินทุเรียนเนี่ยสิมักบีจังสิแม่จักเป็นหยังอืม อืม ต้องฟ้าวกินได้เนี่ยทุเรียนนี่เพราะว่า ลูกค้าอยู่ข้างนอกข้างนอกน้ำแล้วมันร้อนค่ะ มันร้อน เขาเข้าใจเขา บางคน ลูกผัวไปกินอยู่ในบ้านผมนั่น เริ่ม เขาเข้าใจเขาอะค่ะ แต่ ลูกผัวแอนกินได้ ก็หาม แบบ เรียกมือกัน ต้องหาคนช่วยนะเนี่ย ลูกล่า มันก็แซ่บมากเลยนะ เบิ่งพี่น้อง พุ่มเป็นผู้เป็นผู้ของเขา
นอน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 
เขาบอกบ่มีผู้ใด ต้องการบ่มีผู้ใดกินเข้าไปได้อีกมันมาในส่วนระยะเวลานี่
ไปเก็บเห็ดเหลียงมาทางได้บ้าง ไปเก็บเห็ดเหลียงมา เห็ดมันป่า
โนโนโน
จะพูดให้ฟังเพิ่งกินข้าวเสร็จนะเนี่ย สำหรับตัวสาวดอนเนี่ย สืบเป็นหน่วยแม่แอนปอกบ่เป็นเนี่ย บ่คุ้มค่าค่ะ ซื้อแบบนี้ที่มองเห็นดีกว่านะคะบางเม็ด ความเป็นเม็ดหน่อยของเขา
เอาไปใช้ปลา
คุ้มค่าครับ
ปลาต้อง
คุ้มค่าแห้ง
เรื่องเรื่อง
อันนี้กินแนวมากับจังจิตจักคอน กินข้าวกับบักหอย ไปคนละทาง
นี่บอก
นี่
แต่ว่าที่ไหน เดี๋ยวมึงไปเปิดเนี่ย
เมื่อวานเห็นเนาะมาไม่เห็นเนาะ
นี่
เขากำลังสู่กันค่ะ
เอ้ยวางแผนไว้อ่ะ
ก็นึกว่าเห็นไง
พอดีกินเลย
ว่าไหนแฟนตาบอดเอง
กรอบนอกนุ่มใน ไม่ถึงกับเละ
โอ้ สะใจ
อืม เอานำไหม
กินกินหลาย
ฮะ
กินหลาย
หยอฟินครับ
หักหลาย
ฟินอะไรก็กินได้ซ้ำนี่ละ
ขนาดจะได้กินหมากแล้วเด้อ เอาเหลือง
เล่นเราที่บ้านอิ่ม น้องแม่ นิดเดียว
มีอยู่ด้วยเหรอคุณไปหมด เหมือนเรียกเลย
กินทุเรียนคนเดียว มันจะเป็นเครื่องกิโล
เลขไปซื้อสวนทุเรียนไปเที่ยวหาเลยเด้อ
กล้อง เครื่องกิโล
ไปซื้อสวนทุเรียน
ห้าร้อยกรัม
เอามันมีต้นอยู่ด้วยเหรอมิว มันมีต้นอยู่นะที่บ้านเนี่ย มันจะซื้อ รอบบ่
แอนอิ่ม
ห่างเลย
สู้ว่าไหวค่ะพี่น้องคะขอโทษขออภัย อันนี้ หวานมันกินน้ำตาล หวานนุ่นเนียนกับสูว่าไหวคือกัน เมื่อนิดนึงน่ะได้แต่ถ้าหวานเกินแบบว่า จังใดล่ะอีกผู้หนึ่งหน่อยๆมาเพิ่นจืดบัดนี้ก็เลยเขาเลยเฮ็ดมาคู่กันพอดีซ่อมเบิงเพราะว่าผู้นี้มันจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สมน้ำสมเนื้อก็เลยสิหวานค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ถ้าสาวอุดรกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอันนี้นี่บ่รู้ว่าสิเป็นคิวของไผค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะลุงป้านาอาที่เขามารับชมแล้วก็เขามา เบิ้งคลิปให้สาวอุดรกดติดตามให้สาวอุดรฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวอุดรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะเอาโทรศัพท์ไปรับสิลูกอย่ามายืนมองแม่ทำไมอ่ะเอาไปรับ <laughs> ลูกฉันก็ยืนมองฉันแบบ เออเฮ้อเลยนะคะขอบคุณค่ะ